สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบทุกคนนะพี่น้อง เอาก่อนนอนมื้อนี้ มีอิหยังมาเล่ามาให้พ่อแม่ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ชม สิพาพ่อแม่ FC ไปฟังหมอลำพี่น้อง อย่าฟ้าวนอนเด้อ เดี๋ยวสิพาไปฟังลำ ฟังลำก่อนนอน ก่อนสินอน เดี๋ยวสิพาไปฟังเสียงลำม่วนๆ ของพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่นผู้ใดเสียงไผไปเบิ่งกันค่ะ
ใจประสงค์สิไปหาไอ้คำเฮียแก้ว จากกันมาได้โดนแล้วบ่เคยไปนอเยี่ยมสอง ละไอ้คำเอ๋ย ไอ้คำเอ๋ย อ้ายย้านพ่อแม่น้องจับได้ดอกไล่ทัน ละบุญบั้งไฟเทื่อนี้นั้นสิจัดแต่งน้อไปหา ชิงเอาโตอำคาไอ้คำมาจนได้ เอาบั้งไฟไปร่วมชิงชัยด้วยขันแข็ง ถึงจัดแจงหมู่ฟ้อนไปย้อนดอกความงาน ให้เจ้ารออยู่บ้าน บ่นานพี่สิไปหา ชิงแถวนางมา อยู่ทางเดินเมืองอาย อยู่ทางเมืองอาย
ป๊าด สะออนเสียงเพิ่นเนาะพี่น้อง พระเอกอ๊อฟสุรพล เสียงดีอีหลี มื้อนี้บอสโจเพิ่นก็ไปเบิ่งเด้ ไปเบิ่งนำ ไปเบิ่งลูกๆ เพิ่นซ้อม ป๊าด เสียงพระเอกอ๊อฟสุรพลสุดยอดอีหลีเนาะ สมกับเพิ่นเป็นไอ้หมอลำไอดอลปีแรกเนาะ ม่วนบ่พี่น้อง ผู้ใดได้ฟังเม้นมาให้ฟังเบิ่งแหน่ค่ะ ว่าเสียงพระเอกอ๊อฟเป็นจั่งใด ม่วนบ่ ไปเห็นมาก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องฟังก่อนนอน ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม ลงคลิปนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง เบิ่ง ไปเห็น โอ้ นอนฟังคือสิม่วนเนาะ สำหรับพ่อแม่ FC ผู้ใดที่อยู่แบบมาทำงานในเมือง ในกรุงเทพฯ หรือว่าผู้ใด FC ที่อยู่ต่างประเทศ ได้ฟังเสียงลำเสียงหยังก็สิคิดฮอดบ้านเด้บาดนี้ ม่วนแหม มันละม่วน ผู้ใดคิดคือกันบ่ ม่วนเนาะ สาวน้อยปีฤดูกาลหน้านี้สุดยอดอีหลี ได้ลำก็หลายคนขึ้น น้องเบียร์ก็ได้รำ ไอ้หนุ่มเอก บ่าวเอก หนุ่มแซม น้องปามี่ โอ้ย หลายๆ คน เพิ่นให้มาลำ หัดร้องหัดรำขึ้น มีแต่คน สาวน้อยนี่มีแต่บุคลากรที่แบบเก่งๆ ทั้งนั้นเลย บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ มีแต่คนเสียงดีๆ ลำม่วนๆ ทั้งนั้นเลย เจ้าภาพปีนี้ โอ้ ปีฤดูกาลหน้าสุดยอดแล้ว ได้ฟังอ๊อฟสุรพลร้องนะ อีหล่าน้อยก็ได้รำเด้พี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาก็ได้รำ เป็นพระพี่เลี้ยงพู้นเด้อ ปีนี้ อีหล่าเป็นพระพี่เลี้ยงพู้นเด้อ ถ้ารอชมอุ๋งอิ๋งลำเรื่องต่อกลอนเนาะพี่น้อง อย่างคนอื่นเขาเจ้าก็ยังมี เคยได้ยินมาแล้ว แต่ว่าอีหล่ายังบ่ทันได้ยิน อยากได้ยิน อยากเห็นว่าอีหล่าลำเรื่องต่อกลอน ถึงสิเป็นกลอนเดียวก็ซ่าง ก็ยังดีที่ว่าน้องได้เริ่มลำแหม อยากเห็นน้องลำเป็นแหม อยากเห็นอีหล่าลำเป็น คือสิม่วน แก้วเสียงแบบเนี้ย คือสิม่วนซั้นเดะ พี่น้องคิดคือกันบ่ ถ้าอีหล่าลำคือสิม่วนแหม เสียงเพิ่นก็แบบ มันกังวาน มันฟังแล้วบ่เบื่อ มันบ่ปวดหูนะ แบบฟังแล้วมันอยากฟังอีกจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าอีหล่าลำเนี่ย อย่างฤดูกาลนี้เนาะ ฤดูกาลหน้า บ่แม่นฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหน้า อีหล่าสิได้ลำจั่งซี้ ถ้าเกิดแบบ โอ๊ย บ่อยากคิดถึงตอนนั้นเลย คือสิม่วน พี่น้องว่าคือกันบ่ มื้อนี้ก็ฟังอ๊อฟเพิ่น พระเอกเพิ่นลำไปซะก่อน ฟังก่อนนอนไปซะก่อนพี่น้อง อีหล่าก็บ่ค่อยได้มาซ้อม เพราะว่าอีหล่าต้องเดินสายไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนาะ ซุปตาร์เพิ่นบ่ค่อยว่างเด้ ยามว่างเพิ่นจั่งสิเข้ามาโดม มาฝึกมาร้องมาลำนำเพิ่น ถ้าบ่มีน่ะเพิ่นก็สิเดินทางตลอด มื้อวานก็ไปไลฟ์สดของไอ้เสียงวิหค บอสนกเนาะ บ่ค่อยได้อยู่คือผู้อื่น เพราะเป็นซุปตาร์แล้ว แต่ว่าอาจจะลำหรือบ่ได้ลำก็ มันก็แล้วแต่สถานการณ์ เพราะอีหล่าเป็นซุปตาร์แล้วนะ ยามมีงานมีหยังก็ต้องไปจั่งซี้แหม แต่ว่าอยากเห็นอยากได้ยินอีหล่าลำ คือสิม่วน จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาแค่เสียงลำมาให้พี่น้องฟังก่อนนอนเนาะ ผู้ใดบ่ทันนอนก็เอาเปิดฟังก่อนนอนว่าเสียงพระเอกออฟเป็นจั่งใด ไปได้เห็นได้ยินมาก็ โอ้ เสียงม่วน ก็เลยเอามาฝากมาต้อนพี่น้อง FC ไผบ่ทันติดตาม ฝากกดติดตามไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำแหน่ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไป ก็ฝากเนื้อฝากตัว ฝากกดติดตามให้นำแหน่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดี ฟังหมอลำกันไปพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ